ต้องบอกว่าขอคนไม่เล่นนะคะ ถ้าไม่แม่นจริงอย่ามาท้าทายกับตำรวจตชด.เพราะว่าคนที่รับจ้างขนยาบ้า พอตำรวจบอกให้หยุดเขาก็ไม่หยุดพยายามที่จะมีการยิงหลบหนีด้วย งานนี้จบที่เลือดค่ะ
มันจะวิ่งมันจะวิ่งจอดจอดจอดหมดแล้วจอด มันมีปืนมีปืน มีปืน ปืนปืน ปืน เฮ้ยเฮ้ย เอาปืนดูแนวปืน มีปืนมีปืนมันมีภาษา ผมเลิกกันดีๆผมเลิกกันดี
หลังจากได้เบาะแสว่ากลุ่มนักค้ายาเสพติดจะใช้รถกระบะขนยาบ้าล็อตใหญ่ออกจากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายไปส่งผู้ร่วมขบวนการในพื้นที่ชั้นในของประเทศตำรวจตชดสามสองเจ็ดจึงลงพื้นที่เปิดปฏิบัติการไล่ล่าไปเจอรถกระบะเป้าหมายก็เลยเรียกให้จอดขอตรวจค้นนอกจากจะไม่จอดยังเหยียบคันเร่งพุ่งชนรถเจ้าหน้าที่แล้วก็หลบหนีไปพอถูกไล่ล่าจวนตัวชายสองคนก็จอดรถแล้วก็วิ่งหนีข้ามคลองนายสุรพงษ์หนึ่งในผู้ต้องหาไม่ยอมจำนนชักปืนออกมาจะยิงขู่เจ้าหน้าที่จึงยิงสวนออกไปกระสุนเข้าที่เอวด้านขวาได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายกระทั่งคุมตัวผู้ต้องหาได้สองคนคือนายกวีอายุยี่สิบสามปีเป็นคนขับส่วนนายสุรพงษ์คนที่ชักปืนยิงนั่งเป็นผู้โดยสารคุมเชิงทั้งคู่เป็นชาวลาหูในพื้นที่ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายพอสอบถามถึงปืนก็บอกว่าไม่มีทิ้งลงหนองน้ำไปแล้วเจ้าหน้าที่งมจนเจอจากนั้นจึงนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเรียกว่าไล่ล่ากันจนเหนื่อยเพราะผู้ต้องหาชักปืนออกมาหวังยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดเส้นทางหลบหนีแต่ว่ายังไม่ทันได้ยิงก็ถูกกระสุนปืนซึ่งเจ้าหน้าที่ยิงสวนไปแบบแม่นๆจบเกมได้รับบาดเจ็บ ไปตรวจค้นรถกระบะพบยาบ้าสิบกระสอบจำนวนมากกว่าสองล้านเม็ดกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรสามสิบนัดและเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือในรถก็เลยตรวจยึดไว้เป็นของกลางดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ